ตอนนี้เราลงจากรถอุทยานแล้วนะครับ กำลังจะนั่งรถทัวร์ต่อไป วัดนครชุม นี่คือบริเวณอุทยาน สุโขทัยครับ จักรยานมีให้เช่านะ ฝรั่งขี่จักรยานกัน สนุกสนานเลย คนที่ขับรถอุทยานก็บรรยาย ให้ความรู้ไปด้วยนะครับ คณะเราก็ลงจากรถเนื่องจากไม่ได้ไปชมภายในเพราะว่า เจอฝนตกพอดีครับ